ดีแล้วนะพ่อ
อะ
นี่ใกล้ๆนะ ไม่ใช่อ่ะ
หายอะไร
วิวดีครับ ค่าอย่างนี้ต้องค่าสาว
หาสาวๆนะ เป็นโยก็หาย
สาว ออกสื่อพี่ออกมาก็ดีเนี่ยอันตราย
ล้อเล่น
อันตราย
ล้อเล่นครับ ผู้ชายนะก็ชอบสาวธรรมดาแหละ
แล้วต้องคิดถึงฟังครับเดี๋ยวไปดูก่อนอย่างนี้
เดี๋ยวไปหาอะไรปิ้งย่างกินดีกว่า
ได้ อย่างนี้จะไปแล้วนะ พี่โจจะเดินทางนะครับก็ โอเคไม่ได้ถ่าย วันนี้ไปดูSunitJoจะถ่ายแบบเต็มๆเงี้ย
เนี่ยฮอตเซียอีสานเนี่ยเรามาเนี่ยใช่เปล่า
อ๋อ
ฮอตเซียป๊อปเซียแล้วก็ ฮักเซียนะ
เดี๋ยวผมย้อนนะ
<laughs>
มีฮอสเซีย ออฟเซียฮักเซีย
ชันชัย .net
พี่ชานชัยพี่จิ๊บ
จี๊บด้วยนะป๊อป
โอ้อยากไปเจออยากเจอมากเลยนะครับก็ถ้ามีโอกาสได้ร่วมทริปก็ยินดีครับเพราะว่าผมว่า ยังเป็นผู้น้อยยังตามพวกพี่ไม่ค่อยทันครับเลยไม่กล้าไป อะไรมากแต่จริงถ้ามีโอกาสอะอยากร่วมทริปด้วยครับเดี๋ยว มีโอกาสเวลาว่างจูนให้ตรงกันผมไปด้วยนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับอันแน่ออนทัวร์ SunitJo Travel ครับฝากเนื้อฝากตัวทุกคนนะครับคุณผู้ชม ที่เข้ามาชมพวกเรานะครับยังไงก็ <laughs> นั่นแหละครับ กาทินนี้ก็เดี๋ยวใช้เวลาสักพักหนึ่งนะจะถึงเกาะทะลุนะครับ พอดีมาสปีดโบ๊ทนะใช้เวลานิดหน่อยนะครับ <laughs> ปกติสปีดโบ๊ทเขาวิ่งกัน20 นาทีนะอันนี้ slow boat
สโลโบสสโลโบส
ก็ มา45 นาทีนะครับจะถึงเกาะทะลุ จริงๆแล้วผมก็มาบ่อยแล้วนะมาบ่อยแหละแต่ว่าเดี๋ยวพาอันนี้เอาทัวร์แกมา2 รอบ 3 รอบใช่ไหม
สองสามรอบจำไม่ได้
2-3 รอบนะ
มาแต่ละรอบที่สาวมาไม่ซ้ำหน้ากันเลยนะ
อ๋อ
แต่งวดนี้
ใช้บริการของเรือเกาะทะลุทัวร์จันทิมารีสอร์ท
โอเคพี่โจแก้ต่างให้เรียบร้อยแล้วไม่พูดได้เรื่องนี้เดี๋ยวหัวแตก
<laughs>
พี่โจใช้เวลาเดินทางกี่นาทีพี่โจครับเป็นข้อมูลหน่อยจากท่าไปที่จุดดำน้ำ
45 นาที
15 นาที
45 นาทีครับก็ถือว่าไม่ไกลเพราะเรามองเห็นจากฝั่งก็มองเห็นแล้วเกาะมันไม่ไกล
ครับ
ถึงว่าเวลามีคลื่นมีลมเราก็เข้าฝั่งทันไม่เป็นไรตรงเนี้ยไม่อันตรายไม่ปลอดภัยครับ
ถ้ามีคลื่นอ๋อ ถ้ามีคลื่นลมปั๊บก็คือกลับทัน
กลับทันอยู่แล้ว ส่วนใหญ่บางทีลูกค้ามาก็อาจจะเจอคลื่นเจอลมเจอฝนมากบางทีก็อุปสรรคก็มีทางการท่องเที่ยวทางทะเลนะครับ
ครับ
ยังไงก็ขออภัยนะครับ คุณผู้ชมที่ว่าเคยมาเที่ยวที่เกาะทะลุทัวร์จันทิมารีสอร์ทนะ ก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดช่วงที่ว่ามันไม่สะดวกช่วงนั้นนะครับ แต่ถ้าช่วงปกติเนี่ยขึ้นทะเลเรียบนี่สวยครับที่นี่ครับเกาะทะลุครับแหล่งดำน้ำชั้นนำของประเทศไทยเลยนะครับ
เดี๋ยวผมขอหน่อยนะ
เอาเลย
ครับขออนุญาตออกสื่อพี่SunitJoนะครับก็จันทิมารีสอร์ทเนี่ยผมไปแล้ว ก็โอเคครับคนเยอะนะเมื่อกี้ไม่มีที่จอดรถเลยต้องเอารถไปจอดที่ตรงหน้าหาดของ ไม่แน่ใจนะหน้าหาดของสาธารณะ
หน้าหาดเหรอ
หน้าหาดจะเป็นของสาธารณะ
ของเรา
อ๋อเป็นของพี่โจครับคนเยอะก็ผมคิดว่าที่พักพี่โจอ่ะดีแน่นอนครับไม่งั้นคนไม่เต็มตลอดนะผมมาเมื่อคืนนะพี่โจก็ใช้มานอนแต่ไม่มีที่พักผมบอก ยังไม่อยากมานอนริมหาดก็เลยไปนอนที่อื่นก่อนแต่คืนนี้อาจจะอยู่กับพี่โจยาวนิดนึงนะครับก็ลองดูบรรยากาศที่จันทิมารีสอร์ทกับ พี่SunitJo Travel กับอันแน่ทัวร์นะครับ ก็ ออกสื่อช่วยกันทำมาหากินนิดนึงครับพอดีมาอาศัยพี่แล้วเดี๋ยวต้องออกแรงนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวไม่หาไม่ช่วยทำมาหากินนะเดี๋ยวหาว่ามาฟรีครับเดี๋ยวคราวหน้าไม่ได้มาใหม่ <laughs> เอาครับพี่โจ
โอเคนะครับยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel แล้วก็ อันแน่ออนทัวร์ครับ